ก็วันนี้ผมไปออกรายการช่องสามโหนกระแสกับหนุ่มกรรชัย นะครับอาทิตย์นี้ก็ไปมาสองวันแล้ว คราวที่แล้วก็ไปวิจารณ์เรื่องตำรวจยิงคนบ้าตาย นะครับซึ่งผมดูแล้วไม่ใช่ปืนลั่นตั้งใจยิงตั้งใจฆ่านะฮะ นะครับที่จังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน ภาพคลิปวงจรปิดมันชัดเจนก็ดูกันต่อไปว่า ญาติคนตายนะครับจะได้รับความเป็นธรรมไหมเพราะว่าลักษณะการยิงมันชัดไม่ใช่ปืนลั่นครับ และปืนรุ่นนี้ผู้เชี่ยวชาญเขาออกมาแล้วนะครับว่ามันลั่นไม่ได้นะยกเว้นเหนี่ยวไกยิง นะครับมันไม่ใช่ปืนลั่นก็อย่าไปอย่าไปช่วยเหลือกันเลยนะครับตำรวจครับ ผมเองก็เชียร์ตำรวจนะ แต่ถ้าเรื่องไหนไม่ดีนะผมก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์นะต้องเข้าใจกันนะ นะครับก็ตรงไปตรงมานะครับเราคนดีก็ดี ตำรวจดีเราก็เชียร์ตำรวจไม่ดีเราก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์กันทนายเหมือนกัน ทนายคนไหนดีเราก็ชื่นชมแต่ถ้าทนายสายโจรสายยา ทนายสายวิ่งเต้นอัยการวิ่งเต้นตำรวจไอ้แบบนี้เราไม่เอา เราด่าเช้ากลางวันเย็นเราไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นนะฮะ นะครับตอนนี้ก็จะมีเริ่มแล้วเนี่ยทนายวิ่งเต้นทนายวางแผน วิ่งเต้นอัยการ จนทำให้คดีหลุดอะไรต่างๆนะ ก็เป็นข่าวใหญ่โตอยู่ตอนนี้นะครับไอ้คดีเดิมๆก็ทนายความคนหนึ่งก็โดนกล่าวหาวิ่งเต้นอัยการแก้ฟ้อง ไอ้นั่นก็คดีก็ ตำรวจสั่งฟ้องอยู่ในชั้นอัยการก็ไม่รู้ว่าอัยการจะฟ้องไหม นะมีทนายความคนหนึ่งโดน กล่าวหาว่าวิ่งเต้นอัยการนะ นะครับช่วงนี้ก็มีทนายใหญ่นะครับ ถูกถูกถูกโซเชียล พี่น้องประชาชนตั้งข้อสังเกตว่ามีการวิ่งเต้นอัยการไหมจนทำให้คดีสำคัญหลุดไปเป็นข่าวใหญ่โต นะครับ นะก็ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขาเอ่ยชื่อเขาเดี๋ยวเขาก็ฟ้องเรา นะครับเพราะฉะนั้น นะเดี๋ยวนี้ก็ทนายดังทนายใหญ่ทนายโตอะไรต่างๆก็ เริ่มจะมีข่าวมีคราวแล้ว นะครับเรื่องการนะลองขอความเป็นธรรมวิ่งเต้นอัยการจนทำให้คดีหลุดไป นะครับนะมีการตั้งข้อสังเกตว่า ทนายความดังๆมีการเอาพยานเท็จไปให้อัยการสอบ หรือเปล่าสอบเพิ่มเติมจนเป็นที่มาของการสั่งไม่ฟ้องอันนี้ผมพูดกลางๆนะไม่เอ่ยชื่อใครพี่น้องต้องเข้าใจนะครับการจัดรายการเนี่ยไม่ใช่ว่าใจไม่ถึงนะ จัดไปจัดมานี่ต้องไปอยู่ในคุก นี่พูดกลางๆเลยตอนนี้ก็ นะในโซเชียลเขาก็สงสัยว่าทนายใหญ่ๆดังๆเนี่ย โดยเฉพาะทนายที่ไปเกี่ยวกับเรื่องการบ้านการเมืองอะไรต่างๆเนี่ยใช้อิทธิพลทางการเมือง นะมีการร้องขอความเป็นธรรมหรือเปล่า นะครับร้องร้องอัยการ ทำไปทำมาต้องมาสืบพยานซึ่งบางครั้งดูแล้ว พยานพวกนี้ไม่น่าจะรู้เห็นเหตุการณ์ นะ ก็ยังไปร้องขอความเป็นธรรมแล้วก็มีอัยการผู้ใหญ่รับลูกจนเป็นที่มาของการสั่งไม่ฟ้องหรือเปล่า นะครับนี่ก็คือสังคมตั้งคำถามผมไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงเดี๋ยวจะโดนฟ้องก็ตอนนี้ ในโซเชียลเนี่ย นะครับวันสองวันเนี่ยก็จะมีเรื่องเนี่ยเนี่ย นะว่าคดีดังๆที่เป็นข่าวทั้งหลายเนี่ย นะที่ผู้ต้องหาหลุดเนี่ยแล้วก็ผู้ต้องหารวยๆเป็นระดับเจ้าสัวทั้งหลายเนี่ย ทำไมเจ้าสัวก็ลูกเจ้าสัวนี่มีทนายใหญ่ๆเนี่ยอยู่เบื้องหลังในการวางแผน ทำดำเป็นขาวทำขาวเป็นดำหรือเปล่าไอ้ทำขาวเป็นดำไม่มีมีแต่ดำทำดำเป็นขาว นะเจ้าสัวทำผิดลูกเจ้าสัวทำผิด ก็มีทนายใหญ่ๆเนี่ยทำวางแผนกันจนทำให้คดีมันพลิก ทำให้ผู้ต้องหาหลุดคดีผมว่าแบบนี้ในวงการทนายก็มีนะเราต้องยอมรับความจริงนะ ผมเป็นทนายความเนี่ยนะผมก็สามสิบห้าปีเนี่ย นะจะหกสิบแล้วเนี่ยก็ยืนยันเลยว่าวงการทนายเรามันก็มีไอ้พวกแบบนี้พวกพวกทนายพวกวิ่งเต้นเนี่ยมันเขารู้กันอยู่ในวงการ นะเมื่อเช้าคุยกับอัยการผู้ใหญ่คนหนึ่ง คุยกับตำรวจผู้ใหญ่คนหนึ่งเราก็ได้สองมุม นะเรามีเพื่อนมีฝูงมีทั้งอัยการทั้งตำรวจก็คุยกันเนี่ยนะอัยการก็บอกนะฮะที่ผมรู้จักเขาก็บอกมัน ไอ้เรื่องวิ่งต้งวิ่งเต้นร้องขอความเป็นธรรมอะไรต่างๆเนี่ยการหาพยานเท็จพยานปลอมมาเนี่ย นะ มันก็มีข่าวนะครับว่าก็มีทนายเหมือนกันนะครับบางคนบางท่านเนี่ย นะก็ทำมาหากินกับเรื่องพวกนี้เพราะค่าจ้างมันสูง ว่าความได้สิบล้านนะวิ่งเต้นได้ห้าสิบล้านนะนะมันต่างกัน ทำบ่อยๆมันก็จะติดใจอ่ะเพราะเงินมันเยอะ ไม่ต้องไปเหนื่อยว่าความเนี่ยโอ้โหเหนื่อยกว่าจะชนะคดีกว่าจะได้ค่าจ้าง นะผมจะได้สิบล้านยี่สิบสามสิบล้านเนี่ยผมไม่ใช่ง่ายนะว่าความแต่ถ้ารับวิ่งเต้นเนี่ย ค่าทนายสักสิบล้านวิ่งเต้นสักห้าสิบล้านสบายไม่ต้องทำอะไรได้เพิ่มมาอีกห้าสิบล้าน นะมันมันก็จะมีคนประเภทนี้อยู่แล้วตอนนี้ก็ นะ เขาสงสัยอัยการ นะครับในการสั่งคดีไม่ฟ้องว่ามีการรับเงินรับทองไหม นะครับนะอะไรต่างๆสงสัยตำรวจ ไม่ทำความเห็นแย้งรับเงินรับทองไหมตอนนี้เริ่มสงสัยทนายแล้วครับ ผมดูแลกระบวนการเนี่ยนะเราต้องพูดเราต้องพูดถึงกระบวนการล้มคดีเนี่ยผมว่าทนายความเนี่ยนะบางคนก็มีส่วนในการที่จะทำให้เกิดการร้องขอความเป็นธรรม แล้วก็ทำให้เกิด อัยการผู้หลักผู้ใหญ่รับลูกแล้วก็สอบเพิ่มเติมทั้งๆที่พยานดูแล้วเนี่ยมันไม่น่าสอบก็สอบ นะ แล้วเสร็จแล้วมันก็ไปเคลียร์ตำรวจเคลียร์อัยการทนายร่วมมือร่วมมือกันหมดอะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการวิ่งเต้นล้มคดีมันมีอยู่สองสามเรื่องเรื่องแรกก็คือเงินค่าจ้าง เนี่ย <coughs> สำคัญที่สุดก็คือต้องใช้เงินในการวิ่งเต้นล้มคดี เนี่ยแต่ผมไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะ แต่ผมบอกเดี๋ยวนี้สังคมเริ่มตั้งข้อสงสัยแล้วว่าใช้เงินจำนวนมากในการวิ่งเต้นล้มคดี นะครับนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทั้งตำรวจอัยการอะไรต่างๆเนี่ยมีลูกไปเรียนต่างประเทศเยอะนะเงินเดือนแสนกว่าบาทเนี่ยอัยการเนี่ยตำรวจก็เงินเดือนไม่กี่หมื่นบาท ลูกไปเรียนต่างประเทศอะไรต่างๆเนี่ยไปเรียนอังกฤษเรียนอเมริกาเนี่ยมันไปเอาเงินมาจากไหน ใช้ชีวิตหรูหรามีบ้านพักบ้านอะไรบางคนมีบ้านพักอยู่ต่างประเทศ มีเงินมีทองมีธุรกิจมากมาย นะมันก็ทำให้สงสัยว่ามีการรับเงินวิ่งเต้นล้มคดีหรือเปล่า นะสังคมเริ่มเชื่อนะตอนนี้นะผมบอกเลยเริ่มเชื่อ ผมก็เริ่มเชื่อ นะครับ นะคดีสำคัญตอนนี้ ผ่านไปตั้งหลายปีไปเอาพยานเท็จที่ไหนไปส่งให้อัยการอัยการก็รับลูกอ่ะสังคมก็เลยตั้งคำถามว่าทั้งทนายทั้งอัยการมีส่วนในการรับลูกหรือเปล่า นะครับตำรวจไม่แย้งมีส่วนไหมเนี่ยแหละเนี่ยแหละเป็นคำถามที่ตั้งไว้แต่ไม่ได้บอกว่าคดีไหนเดี๋ยวเดี๋ยวพอพูดว่าคดีนั้นคดีนี้ก็โดนฟ้อง นะครับการจัดรายการไม่ใช่เรื่องง่าย นะ นะครับพี่น้องพี่น้องว่ามีไหมล่ะทนายวิ่งเต้นล้มคดีผมว่ามี นะครับ และทนายที่วิ่งเต้นล้มคดีก็ทนายคนนั้นก็ต้องมีเส้นสายเยอะมีพวกเป็นคนมีชื่อเสียงมีอะไรนะถ้าเป็นทนายอ่า ไม่โนเนมไม่มีชื่อเสียงการวิ่งเต้นมันก็ยาก นะครับและการวิ่งเต้นคดีสำคัญเดี๋ยวนี้เนี่ยการจะไปร้องขอความเป็นธรรมหรือการจะไปยัดเงินยัดเงินอัยการหรือตำรวจหรืออะไรต่างๆเนี่ยถ้าจะทำผิดกฎหมายเนี่ยบางทีอัยการผู้ใหญ่ก็คงไม่ไปเองหรอกก็ต้องใช้ลูกน้อง นะในสำนักงานหรืออะไรทนาย ใหม่ๆไปดำเนินการ นะส่วนทนายที่มีชื่อเสียงหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็มักจะอยู่เบื้องหลัง นะที่เขาเรียกว่าโปรโมเตอร์นะครับ นะแต่คดีแบบนี้อย่างเมื่อเช้าผมคุยกับเพื่อนผมที่เป็นอัยการผู้ใหญ่เนี่ยนะเขาก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนมาวิ่งเต้นวิ่งเต้นอัยการ จะให้เงินให้ทองสองแสนบาท เพื่อนผมเล่าให้ฟังนะเป็นอัยการนะสุดท้ายก็เขาก็ไม่เอาเขาก็เรียกตำรวจจับ ศาลจำคุกไปสองปีไม่รอการ ลงโทษ นะครับนะเพราะฉะนั้นพวกทั้งไอทั้ง พวกวิ่งเต้นทั้งหลายเนี่ยก็ดูนะติดคุกนะคดีวิ่งเต้นเนี่ย นะครับวันนี้ก็มีนะคดีของเจ้าสัวอะไรเปรมชัย ศาลอุทธรณ์พิพากษา จำคุกหนึ่งปีไม่รอการลงโทษกรณีวิ่งเต้น จำได้ไหมนะ นะคดีเจ้าสัวเนี่ย นะดูหรือเปล่าครับ เนี่ยครับคดีพวกนี้เป็นคดีร้ายแรงนะพวกวิ่งเต้นอัยการวิ่งเต้นตำรวจเนี่ย เนี่ยพวกนี้ร้ายแรงครับ นะครับวันนี้ก็ศาลอุทธรณ์นะจำคุกหนึ่งปีไม่รอลงอาญาเปรมชัยเสนอสินบนเจ้าหน้าที่ จำได้นะนะครับเนี่ยคดีเสือดำเสืออะไรเนี่ยนะฮะ เนี่ยเสนอสินบนเจ้าที่ป่าไม้เรียบร้อย นะแค่บอกว่าจะให้เงินให้ทองแค่นี้ ยังไม่ต้องให้เงินให้ทองแล้วครับก็จบแล้ว นะก็ฝากทนายความอาชีพเดียวกับผมเนี่ย ฝากลูกความฝากพี่น้องประชาชน นะใครที่วิ่งเต้นอัยการวิ่งเต้นตำรวจทั้งหลายเนี่ย เป็นเรื่องร้ายแรงครับควรจะส่งศาลแล้วก็เอาติดคุกติดตารางหมดเนี่ยอย่างเนี้ยเจ้าสัวเปรมชัยยังยังไม่รอดนะครับ นะแค่เสนอเฉยๆนะครับยังไม่ได้จ่ายเลย นะครับศาลจำคุกหนึ่งปีไม่รอลงอาญาสองศาลแล้วครับ ระวังครับมีเงินเป็นแสนแสนล้านอาจจะต้องไปอยู่ในคุก อาจจะต้องไปตายในคุกเนี่ยดูคดีเจ้าสัวเปรมชัย นะครับเนี่ยศาลตัดสินวันนี้ครับ นะครับคดีเสือดำเนี่ยนะครับนะฮะเนี่ยก็คือเสนอเงิน นะครับอันนี้ก็ดูไว้นะครับเข้ามาแล้วถูกใจก็ช่วยกันแชร์ครับกดติดตามก่อน นะกดติดตามกดชื่นชอบกดแชร์ นะครับแล้วอยากให้มันเด้งมากด See First นี่สำหรับ Facebook ตอนนี้ เจ็ดแสน กว่า YouTube เกือบ สองแสน แล้ว นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งครับรายการเราให้ความรู้ นะครับนะตอนนี้ก็ เก้าแสน กว่าคนครับผู้ติดตามของเราก็กราบขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามกัน เก้าแสน กว่าคนก็คงอีกไม่กี่วันก็คงจะเป็นล้านเนี่ย ผู้ติดตามของเรานะ นะครับเวลาผมพูดทีก็คนฟังเป็นล้านนะพูดง่ายๆนะยังไม่รวมพันธมิตรเรา YouTube อีกประมาณ เจ็ดแปด ช่องมี Facebook มีอะไรใหญ่ๆอีกนะ ก็พูดทีบางครั้งนี่ก็หลายล้านคนที่เห็น นะเราก็จะพูดถึงเรื่องข้อกฎหมายเรื่องการเมืองพี่น้องคอการเมืองบอกโอ้โหช่วงนี้อาจารย์ไม่ค่อยได้พูดเรื่องการเมืองเลยตอนนี้เรื่องคดีบอสมันดังก็เลยต้องพูดไปก่อนเดี๋ยวสลับการเมืองบ้าง เพราะ เอฟ ซี เรามันมีหลายอย่างนะนะครับนะตอนนี้คนดูอยู่ทาง Facebook ก็ ห้าพันสองร้อย YouTube สองพันหกร้อย ก็เท่าไหร่เกือบ แปดพัน คนแล้วก็มากันครับมาแล้วก็แชร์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 ไปแล้วก็อธิบายว่าเพจทนายคลายทุกข์มีประโยชน์ยังไงเราตรงไปตรงมาไม่มีใครกล้าพูดหรอกครับ นะ คุณเคยเห็นนักกฎหมายทนายความใครกล้าพูดขนาดนี้ไม่มี นะครับ คราวนี้เรากลับมาวันนี้นะครับกรรมาธิการเขาได้มีการเรียกกรรมาธิการชุดคุณสิระ นะครับกรรมาธิการเขาเรียกกรรมาธิการกฎหมายของนายสิระ นะครับ วันนี้นายสิระนะครับสสพลังประชารัฐเขาเรียก ทั้งอัยการทั้งตำรวจมานะฮะซึ่งผมก็ได้คุยกับคุณสิระแล้วก็ทีมงานเขาเนี่ยนะครับคุณสิระบอกว่าวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยอัยการเนี่ยเขาเขาเลื่อนเขาจะไม่มา แต่จู่ๆก็ไม่รู้ มาแต่ตำรวจนี่มากันเต็มที่เลยตำรวจวันนี้เนี่ยกะจะพูดเต็มที่เลยพออัยการนะ คุณปรเมศกับคุณอะไรประยุทธ์มาสองคนตำรวจเลยพูดเบาวันนี้กะใส่เต็มที่ <laughs> ปรากฏช่วงบ่ายคาดไม่ถึง คุณปรเมศกับคุณประยุทธ์ ตัวแทนจากสำนักงานอัยการก็มาเหลือเชื่อคุณสิระก็แปลกใจไหนบอกไม่มาวันนี้ดันมานะคุณปรเมศกับคุณ ประยุทธ์มานะตำรวจกะวันนี้กะใส่เต็มที่เลยทำไมพอมีอัยการมานั่งเลยใส่ไม่ได้เต็มที่เพราะว่าอะไรคู่กรณีมานั่งอยู่ด้วย นะครับนี่คือบรรยากาศในห้องประชุมผมก็ได้คุยกับทีมงานของคุณสิระวันนี้ ก็เลยทำให้ตำรวจก็อึกอักอึกอักไปแบบแบบแบบน้ำท่วมปากอะพรรคพวกคู่กรณีลอยอยู่ นะเพราะอะไรวันนี้เราดูแถลงข่าวตำรวจเนี่ยพลตำรวจโทท่านหนึ่ง ถ้าจำชื่อไม่ผิดก็ท่านจารุวัฒน์ ท่านเป็นคนที่ดูแลเรื่องกฎหมายท่านเก่งนะผมเคยเจอท่านครั้งหนึ่งที่สำนักงานเลขา ตำรวจที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติตอนไปช่วยเรื่องคดีเตี้ยมชเป็นคนเก่ง แกดูแลเรื่องงานสอบสวนท่านพูดดีนะครับ นะ พลตำรวจโทจารุวัฒน์เรียกว่าคุณจารุวัฒน์กันแล้วกันคุณจารุวัฒน์เนี่ยนะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยวันนี้ท่านแถลงข่าวเนี่ยเรารู้เลยว่าธงตำรวจจะออกมายังไง ธงตำรวจนี่ก็คืออะไรครับ โยนไปให้อัยการรับผิดชอบผมบอกได้เลยครับวันนี้ครับผมฟังคุณจารุวัฒน์พูด <laughs> โยนอัยการรับผิดชอบ ตำรวจทำงานตามหน้าที่พยานพยานหลักฐานสั่งฟ้องครบ นะครับ นะเพราะฉะนั้นตำรวจไม่มีทำอะไรบกพร่องนี่คือ ธงตำรวจออกมาวันนี้ชัดเจนครับ นะผมก็คุยกับตำรวจหลายคนชัด วันนี้คุณจารุวัฒน์ออกมาเนี่ยแถลงข่าวชัดเลยครับว่า ตำตำรวจทำชอบทุกอย่าง นะครับไม่มีทำอะไรที่ผิดกฎหมายไม่ได้วิ่งเต้นไม่ได้ล้มคดีนะครับไม่ได้เอาพยานเท็จเข้าสู่สำนวน นะความเร็วต่างๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดตำรวจก็บอกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดไอ้ความเร็วที่ลดลงนั้นต้องไปถามอัยการ นะพยานที่โผล่มาสองปาก นะ นะ เกิดเหตุมาแล้วเจ็ดปีอยู่ดีๆมีพยานโผล่มาสองปากซึ่งไม่รู้ว่าพยานเท็จพยานจริงก็ ผู้สื่อข่าวก็ต้องไปถามอัยการ <laughs> นะครับวันนี้ครับ พลตำรวจโทจารุวัฒน์นี่โอ้โห ให้สัมภาษณ์เฉียบขาดมากสมแล้วที่เป็นมือสอบสวนบอกเลยครับ สอบสวนเสร็จปุ๊บเรียบร้อยสรุปสำนวนการสอบสวนส่งสำนวนให้อัยการ ตำรวจหมดหน้าที่ในการที่จะไปสอบสวนอะไรครับเป็นหน้าที่อัยการครับ นะผ่านไปเจ็ดปี มีคนไปร้องขอความเป็นธรรมจากอัยการโดยผ่าน นะกรรมาธิการสายการเมืองครับ นะนามสกุลวงสุวรรณนะครับ นะก็คือว่าผ่านไปเจ็ดปี นะครับ มี ทีมงานทนายความของนายบอส ลูกมหาเศรษฐีเงินเยอะ <laughs> ลูกมหาเศรษฐีเงินเยอะเศรษฐีอันดับสามไปร้องกรรมาธิการ นะหลังจากนั้นกรรมาธิการก็ไปนั่นน่ะ นะร้องกรรมาธิการเลยเสร็จกรรมาธิการก็ประสานงานไปทางร้องไปทาง อัยการอัยการรับลูกหลังจากเกิดคดีแล้วเจ็ดปีตามที่ รอง ท่านพลตำรวจโทจารุวัฒน์บอก เพราะฉะนั้น เมื่อตำรวจหมดอำนาจการสอบสวนตำรวจสั่งฟ้องหมดแล้วทุกอย่างชอบหมดความเร็วอะไรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดไปหมดแต่ปรากฏ หลังจากนั้นเจ็ดปี นะมีคนไปร้องอัยการอัยการดันไปรับลูกครับ นะครับระดับอธิบดีอัยการไปรับลูกมารับลูกมาแล้วก็รับร้องขอความเป็นธรรมซึ่งก่อนหน้านั้น นายบอสเคยร้องขอความเป็นธรรมหลายครั้งอัยการไม่รับแต่คราวนี้รับนี่ตามข่าวนะจริงเท็จยังไงไม่ยืนยัน อัยการก็ไปรับลูกมาแล้วก็สอบเพิ่มเติมซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยเขาไม่ค่อยสอบกันหรอกเพิ่มเติมนะ นะแต่คดีนี้ผ่านมาเจ็ดปีมาสอบเพิ่มเติมพยานมาสองปาก นะ เจ็ดปียังจำความได้ไม่ธรรมดานะพยานในคดีนี้ <laughs> ความจำดีน่าจะมาเรียนกฎหมายนะ ผ่านไปเจ็ดปีจำได้นะครับว่าตัวเองขับรถด้วยความเร็วเท่าไหร่ โอ้โหผ่านไปเจ็ดปีจำได้ว่าตัวเองขับรถด้วยความเร็วเท่าไหร่แล้วขับรถอยู่ตรงไหนอย่างไรเจ็ดปีที่แล้วอ่ะ โอ้โหจำได้พี่น้องจำได้ไหมว่าเจ็ดปีที่แล้วเนี่ย คุณขับรถอยู่ตรงไหน นะครับเจ็ดปีที่แล้วอ่ะคุณจำได้ไหมคุณขับรถอยู่ตรงไหน แล้วก็ ขับรถอยู่หน้าหน้าในบอสหรือหลังในบอสคุณจำได้ไหม มันต้องเป็นแบบเทวดามาเกิดอ่ะ ปรากฏครับมาร้องขอความเป็นธรรมเจ็ดปีร้องไปที่อัยการระดับอธิบดี รับลูกครับ ขอความเป็นธรรมซึ่งปกติเขาไม่เคยรับกันหรอกแต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรมาดลใจอัยการน่ะ นะเกี่ยวกับเรื่องอำนาจทางการเมืองหรือเปล่า นะอธิบดีอัยการก็รับลูกครับสอบเพิ่มเติมครับพยานสองปากเนี่ยซึ่งเป็นคนที่มีความจำดีได้จำความจำดีมากผ่านไปเจ็ดปียังจำได้ว่าตัวเองขับรถด้วยความเร็วหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะเมื่อวานนี้พูดหยาบๆเลยสำหรับผมเนี่ยกูยังไม่รู้เลยกูขับด้วยความเร็วเท่าไหร่ นะครับ มันจำได้อะ ว่าเมื่อเจ็ดปีที่แล้ววัน เอ่อกันยาปีห้าห้าเนี่ยเราขับรถช้ามากนะ ขับรถหกสิบเองโอ้โห จำดีความจำดีมากเจ็ดปีมีสองคนอีกคนหนึ่งแก่ ยศพลอากาศโทอีกคนหนึ่งเป็นพลเรือนชื่อในจอความจำดีมาก อัยการก็รับรู้แล้วก็สอบเพิ่มเติมไม่รู้เพราะอะไร นะตำรวจบอกให้ไปถามอัยการ นะเพราะพยานพวกนี้พยานเป็นอัยการเป็นคนสั่งสอบประเด็นต่างๆก็อัยการสอบตำรวจไม่มีตำรวจแค่ทำตามคำสั่ง นะอัยการสั่งสอบประเด็นนั้นประเด็นนี้ประเด็นเรื่องความเร็วประเด็น ตำแหน่งในการขับรถต่างๆอะไรต่างๆแล้วเสร็จแล้วพอ ตำรวจก็ต้องทำตามคำสั่งอัยการเพราะการสอบสวนมันเสร็จสิ้นแล้ว นะดีๆอัยการก็สั่งว่าอะไรไม่ฟ้อง <laughs> จนเป็นที่มาของการเขาเรียกอะไรด่ากันทั้งอำเภอ <laughs> เพื่อเธอคนเดียวตอนนี้เป้าเนี่ยมันอยู่ที่อัยการอย่างเดียว ตายอย่างเดียวตอนนี้อัยการเนี่ยโดนด่าเลย แต่เราอย่าไปด่าองค์กรอัยการอันนี้ขอร้องเลยนะครับ ผมยกมือไหว้เลยอย่าไปด่าองค์กรอัยการ อย่าไปด่าอัยการทุกคน ถ้าจะด่าก็ด่าเฉพาะอัยการบางคนที่มันมีการกระทำอะไรที่แปลกๆแค่นั้นแหละส่วนเป็นใครผมก็ไม่รู้ผมไม่ยืนยันเดี๋ยวมันไงเดี๋ยวแม่ก็ฟ้องกูอีก อ่านะครับไปชื่อถือชื่อเปิดเปิดชื่อมันมันก็ฟ้อง เราก็ไม่รู้ว่าใคร ผมคุยกับเพื่อนผมอัยการเมื่อเช้านี้เขาบอกว่าอย่าไปด่าองค์กรอัยการบางคนบอกยุบแม่งทิ้งไปซะอย่าไปทำครับอย่าไปทำครับอัยการส่วนใหญ่เขาเป็นคนดี อัยการมันมีตั้งเยอะตั้งแยะ ไอ้คนไม่ดีมันต้องมีบ้างอ่ะทุกองค์กรอ่ะ ทนายก็มีทนายโจรทนายดีมีหมดอ่ะตำรวจก็มีตำรวจดีตำรวจโจรอัยการก็เหมือนกันทุกอาชีพเพราะฉะนั้นอย่าไปด่าองค์กรเขาด่าเฉพาะบางคนคนไหนมันเลวมันชั่วก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นวันนี้ท่าน ผู้ช่วยผบตรนี่สายสอบสวนนี่โอ้โหให้สัมภาษณ์ขาดเลยขาดเลยพูดง่ายอย่ามายุ่งกับกูอ่ะ ตำรวจไม่เกี่ยวอ่ะอ่านะ และพยานไอ้สองปากไอ้ที่ว่าความจำดีเนี่ย นะ ที่จำได้เมื่อเจ็ดปีที่แล้วขับรถอ่าอยู่ที่ไหนแล้วก็แล้วก็ความเร็วเท่าไหร่เนี่ยพยานความจำดีเนี่ยเจ็ดปีหลังเกิดเหตุเนี่ยไม่เคยอยู่ในสำนวนตำรวจมาก่อนนะ ตำรวจพูดชัดเจนนะอยู่อัยการไปถามมันว่าอัยการทำไมเชื่อคนง่าย <laughs> ผมไม่รู้นะ นี่ก็คือปัญหาของอัยการนะ นะไม่ นะวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะอัยการนะผมดูแล้วผมเหนื่อยแทนนะ นะครับเพราะว่าผมมองเลยตำรวจลอยตัว นะครับ แล้ววันนี้ผมฟัง พี่ปรเมศที่เคารพรักของผมเนี่ยยกมือไหว้ก่อนนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เคารพรุ่นพี่ วันนี้พี่ปรเมศปรเมศพูดนะดีมากเลยนะครับในแง่ทฤษฎีนะ อัยการ เป็นองค์กรอิสระ วิ่งเต้นไม่ได้ ใครจะมาสั่งไม่ได้แม้แต่พวกเดียวกันยังสั่งกันไม่ได้เลยโอ้โหผมฟังแล้วผมอยากจะกราบเท้าพี่เลยฮะ สิ่งที่พี่พูดดีมากเลยครับ นะผมก็เชื่อว่าอัยการเนี่ยสั่งไม่ได้ใครสั่งไม่ได้นักการเมืองก็สั่งไม่ได้ใครก็สั่งไม่ได้หัวหน้าก็สั่งไม่ได้พวกเดียวกันก็สั่งไม่ได้สาธุ ขอให้มันเป็นเรื่องจริงนะครับพี่ปรเมศ นะใครๆก็สั่งไม่ได้ขอให้มันเป็นเรื่องจริง ผมเข้าใจเลยว่าคุณปรเมศเนี่ยนะฮะ แกเป็นคนที่รักองค์กรของท่านและท่านก็เป็นอธิบดีอัยการธนบุรีด้วยวันนี้แกพูดแล้วผมเนี่ยแบบโอ้โห ยกมือท่วมหัวเลยนะ นะครับว่าถ้าองค์กรอัยการนะเป็นอย่างที่พี่ปรเมศว่านะโอ้โหสาธุแล้วครับเป็นที่พึ่งของประชาชนเลยทนายแผ่นดิน นะพี่ปรเมศบอกรับราชการตั้งแต่ปีสองหนึ่งหรือสองหกหรือสองอะไรก็ไม่จำไม่ได้นะจนถึงวันนี้ไม่มีใครมาสั่งผมนักการเมืองระดับชาติท้องถิ่นไม่มีใครสั่งได้ โอ้ฟังแล้วโคตรเท่เลยอะนะมีลูกมีหลานนี่อยากจะส่งไปสอบอัยการเลยว่าเป็นองค์กรที่มันช่างโอ้โห ใสซื่อใสสะอาดจริงๆเลย สั่งไม่ได้ นี่คืออัยการปรเมศเป็นคนพูดวันนี้นะ เราเป็นองค์กรอิสระ การมงการเมืองสั่งอะไรไม่ได้ไม่ว่านักการเมืองระดับชาติระดับท้องถิ่นอย่ามาสั่งอัยการสั่งไม่ได้พี่น้องเชื่อไหมครับ นะผมก็เชื่อแกนะเพราะแกเป็นรุ่นพี่ผมเนี่ยเวลาพูดต้องยกมือไหว้นะเดี๋ยวก็หาไม่เคารพรุ่นพี่ เรามันรุ่นน้องอย่าไปทะลึ่งกับรุ่นพี่ แสดงให้เห็นว่าแกเป็นคนที่รัก องค์กรอัยการมากแกบอกไม่มีเรื่องวิ่งเต้นใครจะมาขอให้อย่างนั้นอย่างนี้สั่งฟ้องไม่ฟ้องอะไรไม่มีไม่ได้ครับ พวกเดียวกันยังสั่งกันไม่ได้เลยโอ้โหฟังแล้วดูแบบเท่มากอ่ะ <laughs> ขอให้เป็นเรื่องจริงนะพี่ปรเมศนะ นะครับ นะอัยการสูงสุดส่งคนแบบเนี้ยอย่างอธิบดีปรเมศมาเนี่ยนะรับรองไม่ผิดหวังนะเพราะว่าอะไรแกโปรเทคองค์กรนี่แบบโอ้โห มิดคันเร่งอ่ะเหยียบ นะ และต้องได้คนแบบเนี้ยให้ท่านปรเมศเนี่ยเป็นโฆษกอีกตำแหน่งดีเลยเพราะแกพูดเนี่ยแบบปิดช่องเลยใครจะมาด่าอัยการเนี่ยไม่ได้เลย นะทุกอย่างต้องตอบสังคมได้โอ้โห ทุกคำถามต้องตอบได้ สื่อฉบับนั้นฉบับนี้ถามต้องตอบได้ หมอแท้จริงถามอะไรต้องตอบได้โอ้โห โอ้โหแกบอกเลยครับแบบต้องตอบได้ทุกอย่างผมว่าน่าจะแต่งตั้งให้ไปแกเป็นโฆษกอัยการอีกหนึ่งตำแหน่งแกพูดเลยครับว่าองค์กรแกเนี่ยเป็นองค์กรที่แบบโปร่งใส นะ พี่น้องเชื่อไหมครับเชื่อเถอะครับนะนะผมนะเพราะว่าแกก็ออกทีวีทุกวันแกก็มีทักษะในการออกสื่อออกอะไรที่สุดยอดอ่ะผมนี่ยกนิ้วให้เลยนะครับด้วยความเคารพนะครับ ผมกับพี่ปรเมศนี่ก็นะเคารพนับถือนะครับเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่น่าเคารพท่านหนึ่งเลยนะ แล้วก็ยกมือไหว้ได้อย่างไม่ไม่ต้องต้องคิดเยอะ โอ้โหวันนี้มานี่ก็ปกป้องอัยการแบบเต็มร้อยอ่ะ นะครับแต่ผมแต่ผมว่านะพี่ปรเมศแกไม่กินกระทิงแดงหรอกแกกิน เอ็ม ร้อยห้าสิบ เอ็ม ร้อยห้าสิบ นะครับกินเครื่องดื่มชูกำลังคนละยี่ห้อนะครับโอ้โหเชื่อไหมครับ สั่งไม่ได้นะครับอัยการใครอย่าไปสั่งนะครับ วันนี้ฟังแล้วชื่นใจมากเลยอัยการเป็นทนายแผ่นดินไม่มีใครสั่งได้แทรกแซงก็ไม่ได้การเมืองก็แทรกแซงไม่ได้วงสุวรรณก็แทรกแซงไม่ได้พี่น้องเชื่อไหมครับ เชื่อไหมครับ นะครับแต่ผมเชื่อนะ นะฮะผมต้องเชื่อไว้ก่อนนะนะเพราะเราไม่มีหลักฐานว่าอัยการรับเงินใต้โต๊ะรับสินบนอัยการกินกระทิงแดงเยอะอะไรไม่มีเราไม่มีหลักฐานไปกล่าวหากันได้ไงแกพูดดีมากอะพี่ปรเมศวันเนี้ยแกมีทักษะในการออกสื่อแกโอ้โหผู้สื่อข่าวถามมาเลยครับถามมาต้องมีคำตอบให้กับสังคม อัยการสูงสุด สั่งมา ไม่ได้มาสอบหาคนผิดนะหายังไงก็ไม่เจอหรอกคนผิดนะที่สำนักงานอัยการนะเชื่อผมเนี่ย นะฟังพี่ปรเมศพูดเนี่ยเรารู้เลยแล้วครับเจ็ดอรหันต์ของอัยการไม่สามารถจะหาคนผิดได้แล้วครับ <laughs> เพราะพี่ปรเมศแกพูดชัดอัยการสูงสุดไม่ได้สั่งให้มาหาคนผิด สั่งให้มาหาเหตุผลชี้แจงสังคม นะ วันนี้เนี่ยเพิ่งอ่านสำนวนได้วันเดียว นะพี่ปรเมศกับอัยการประยุทธ์เนี่ยเพิ่งอ่านได้สำนวนได้วันเดียวมีสี่แฟ้มอืมวันนี้ผมฟังพี่ปรเมศแกบอกนะมีสี่แฟ้มเราก็เห็นใจนะ พี่ปรเมศแกก็แก่แล้วหกสิบกว่าแล้ว อัยการประยุทธ์ก็อายุพอสมควรแล้ว ก็น่าน่าจะพอๆกับผมเนี่ยแหละรุ่นๆเดียวกัน อัยการพิเศษนะครับ แกก็บอกว่ามันสำนวนต้องสี่แฟ้ม นะ วันนี้ก็มานั่งฟังไว้ก่อนนะจะขอเลื่อนคดีก็สไตล์นักกฎหมายถ้าไม่พร้อมก็อย่าพูดพูดไปก็มันจะเข้าตัว <laughs> ผมเข้าใจพี่ปรเมศแกเป็นคนฉลาด อัยการประยุทธ์ก็เป็นคนฉลาดแกเชิงเยอะก็เป็นนักกฎหมายเป็นทนายเป็นทนายแผ่นดินผมว่าทนายเอกชนเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่พร้อมก็ไปไงขอเลื่อนคดีไว้ก่อน <laughs> วันนี้มาปุ๊บแกบอกไงเพิ่งอ่านสำนวนได้แค่วันเดียวมันหลายแฟ้ม นะตอนแรกจะไม่มาแล้วดูเดี๋ยวไม่มาจะโดนตำรวจยำเละเลยวันนี้มาซะก่อนตำรวจก็เลยเอออาอากะว่าจะใส่ใส่อัยการเต็มที่ซะหน่อยตำรวจบอกนะ นะ นี่คือเรื่องจริงนะเนี่ยที่อาจารย์เดชาพูดเนี่ย